สวัสดีคุณผู้ชมครับ เรามาต่อกันเลยกับเกม Empire of the ใต้ดิน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสู้กันใน Auto Mode และ Alpha Demo Level ในด่านที่มีชื่อว่า The Crucible นะครับ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าในนี้มีอะไรรออยู่บ้าง เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ จัดไป เล่นใน Alpha Demo Level เนี่ยมันมีความยากในการเล่นอย่างหนึ่งคือ เราเลือกไม่ได้ว่าความยากง่ายเกมจะเป็นยังไงครับ มันเลยไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง สำหรับภารกิจนี้เราได้รับบทบาทเป็นมดตัดใบไม้ เริ่มมาถึงเนี่ยเขาจะให้เราสร้างเป็นที่กักเก็บใบไม้หรือว่าโซนเก็บอาหาร แล้วก็โซนเก็บเชื้อราเน่า ซึ่งเชื้อราเน่าเนี่ยมันจะมาจากเวลาเราสร้างมด มันจะมีก้อนเชื้อราฟูขึ้นมา เวลามันเน่าเนี่ยเราก็ต้องเอามันมาเก็บตรงบริเวณจุดนี้เลยครับ คือถ้าไม่เก็บอ่ะเดี๋ยวมดจะติดสารพิษนะครับ แล้วก็เลือดจะลดอย่างต่อเนื่องนั่นเอง โซนนี้จะเป็นโซนเก็บใบไม้กันละกันนะ เอาละระหว่างนี้เราก็รอนะครับไอ้ก้อนเชื้อราเน่าเนี่ยมดงานจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการเก็บ แต่มันจะมีมดมินเนี่ยน spawn ออกมาเก็บอย่างต่อเนื่อง คือถ้าเราไม่เก็บนะ ไอ้กองเชื้อราเนี่ยมันจะฟูขึ้นท่วมรังเลยนะครับ สังเกตได้จากหลอดแดงๆที่มันกำลังลดหายไปตอนนี้ อันนี้หลอดเทาทับไปแล้วนะครับ หลอดเทาทับแสดงว่าเชื้อราในรังเราเนี่ยเป็นสุกในตอนนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวผมวางใบไม้ก่อน เท่านี้พอแล้วเขาให้สร้างอย่างละ3นะเป็นภารกิจเดี๋ยวต่อไปนี่ไงภารกิจต่อไปมาแล้ว บอกว่าให้เราเนี่ยไปตัดใบไม้ด้านนอกนะครับ ตามนั้นเล่นมดตัดใบไม้เนี่ยผมรู้สึกดีนะ เพราะว่าเราเป็นเหมือนมังสวิรัติครับ ไม่ได้กินเนื้อเลย เรากินแค่ใบไม้เป็นอาหาร คันไฟนี่โอ้โห ออกไปกินเนื้อแหลกเลยครับ <laughs> อ่ะวันนี้เป็นคนดีสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะ กินแค่พืชพอ ตอนนี้คลังเก็บอาหารเราค่อนข้างน้อย เดี๋ยวอนาคตเนี่ยต้องสร้างเพิ่มพร้อมกับการสร้างมดทหารด้วยไว้ปกป้องอาณาจักรนะครับ โอเคใบไม้มาแล้ว แล้วภารกิจใหม่ตอนนี้ก็งอกขึ้นมาแล้วให้เราสร้างมดงานกับมดทหารอย่างละ7ครับ จัดไปผมสร้างพื้นที่ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่คือโซนสำหรับมดงาน ส่วนด้านบนนี้จะเป็นโซนสร้างมดทหารเองนะ เอาละมดงานที่มี7ตัวฝากขุดด้วยครับ อาณาจักรของเรามีอาหารรวมอยู่ที่60แล้วก็น่าจะขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการไปเก็บใบไม้มา เดี๋ยวเราจะสะสมอาหารให้ครบ140แล้วก็สร้างมดงานในปั้งเดียวเลย คือถ้าเราสร้างขยิบขย่อยเนี่ย <laughs> มันจะเกิดไม่พร้อมเพรียงแล้วก็จะไม่เท่นะครับ เราเน้นความพร้อมเพรียงดีกว่า ระหว่างนี้ฟาร์มอาหารไปก่อนก็แล้วกันนะ อาหารเราครบ140แล้วเราก็จะไม่รอช้า spawn มดงานออกมาใช้ก่อน สร้างแค่นิดเดียวเองอะหลอดแดงจะมิดหลอดแล้วครับไปนะ ขยะจะล้นลัง minion spawn ออกมาลำดับต่อไปวางไข่มดงานได้ สังเกตดูครับ ไข่ของมดสายพันธุ์นี้ใบใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่นมากๆ แล้วก็เจริญเติบโตได้ไวด้วย เรามีมดงานครบ7ตัวตามกำหนดของภารกิจแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องสร้างมดทหารให้ครบ7ตัวอีกเพื่อผ่าน quest แล้วไปยังภารกิจต่อไปให้ได้ ระหว่างนี้ก็ราตรีมาเยือนฮะ แล้วก็ต้องฟาร์มต่อเพื่อเก็บใบไม้ไปแปรเปลี่ยนเป็นทหารนะ ในภารกิจต้องสร้างมดทหาร7ตัว ตัวละ80เท่ากับว่าใช้แต้มขยายรังถึง580จึงจะผ่าน quest เราก็ต้อง <laughs> ออกไปฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับมดทหารออกมาแล้ว นี่คือนักสู้ปกป้องรัง ผ่านไปประมาณ5นาทีได้ในชีวิตจริงนะครับถึงจะได้ขนาดนี้ถามว่าเหนื่อยไหมไม่ <laughs> เพราะว่าเราดูอยู่เฉยๆไงล่ะแต่ก็โอเคครับคงจะครบ limit ของ quest แล้วเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าครบจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นมดทหารไข่สุกงอมระเบิดขึ้นมาเบย เป็นภาพที่สวยงามเสมอครับไข่แตกเนี่ย เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเราสร้างครบ7ตัวแล้วภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์นะและก็มีภารกิจใหม่มาให้เรารวบรวมใบไม้ให้ครบ 2,000 รวมถึงกำจัดศัตรูใต้รังเนี้ย ให้ครบ66ตัวนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมว่าเราเริ่มเลยดีกว่ามดทหาร10ตัวมาฝั่งซ้ายตรงนี้ก่อนศึกแรกของเราเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ระหว่างนี้มดงานไปที่หมายเลข2เดี๋ยวจะไปหาใบไม้เพิ่มจากข้างนอกต่อแล้วกันนะ มาแล้วคุณผู้ชมฮะแค่เห็นขนาดตัวก็รู้เรื่องกระเบื้องแล้วนะครับว่าเราเนี่ยเหนือกว่าแค่ไหน2ตัวของพวกมันเท่ากับ1ตัวของมดเราครับ มันคือความเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด เป้าหมายด้านหน้าซ้ายขวาระวังเต็มที่แมงดำดินเวอร์ชันหางขาวสั่งทหารลุยเลย กามเราใหญ่กว่ามันเยอะ กัดทีเดียวตัวก็ขาดแล้ว จงตายซะ <laughs> สิ้นหวังในชัยชนะที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เรียบร้อย เรื่องของการสร้างรังตอนนี้อาหารใกล้เต็ม limit แล้วต้องปลดปล่อยหน่อยเพื่อขยาย limit ในการสร้างเพิ่ม เดี๋ยวจัดเป็นมดทหารก่อนแล้วกัน ผมเดาว่าหลอดแดงเนี่ยคงจะมิดแน่ๆขยะคงล้น อาหารหมดแล้วไปฟาร์มเพิ่มคุณผู้ชมเดี๋ยวดูมด minion นะครับงานน่าจะหนักอยู่นะตรงนี้ เราสร้างแค่ไม่กี่ตัวนะดูขยะมูลฝอยได้เกิดขึ้นเหล่านี้สิเต็มลังเลยอะ มีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับตั๊กแตนจู่โจมรังของเราซะงั้น เอือแตกหนึ่งสวยพี่สวย แล้วมากันโคตาระเยอะเลย แต่ก็โทษทีไอ้น้อง พี่เยอะกว่าโว้ย ในศึกนี้มีความโชคดีอย่างหนึ่งคือตั๊กแตนในวัยนี้มันยังตัวเล็กอยู่ไม่สามารถพ่นพิษออกจากอวัยวะก้นได้คุณผู้ชมอยากทราบไหมครับว่ามันเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ใส่ OPHTUS ยังไงล่ะ เล่นเกมบ่อยๆ ตามันจะล้าเพราะแสงสีฟ้าก็ให้ OPHTUS ช่วยสิครับ ตอนนี้ OPHTUS เปิดตัว 5 แว่นรุ่นใหม่เป็นตระกูล Exalt Stainless Steel วัสดุนี่เกรดพรีเมียมเลย มันจะมีความแข็งแกร่งและก็ทนทานมากๆ ผมได้มาลองใช้รุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นสเกลสัมผัสแรกคือ เฮ้ย มันเบาจังอะแต่แอบแฝงด้วยความแข็งแกร่งแปลกๆ แล้วก็พอใส่ปั๊บนี่แสงสีฟ้าหายไปเลย ตัวแว่นครับมีการประกอบแบบพิเศษ ประกอบแบบไม่ต้องใช้น็อตพอขึ้นรูปด้วยเทคนิคเลเซอร์ 3D แล้วก็สามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้ด้วย คือตอนนี้เป็นช่วงเปิดตัวถ้าซื้อภายสิงหาคมนี้จะมีส่วนลดที่ 300 บาท แล้วก็สามารถใช้โค้ด Ringingz Channel เราเพื่อลดได้อีก 100 ด้วย ไม่พอครับ ยังได้ลุ้น PlayStation 5 อีกนะ คนมองจอนานเนี่ย แนะนำครับหาอะไรมาปกป้องสายตาหน่อยจากแสงสีฟ้าก็คงดีไม่ใช่น้อยใช่ไหมล่ะ ก็แนะนำ OPHTUS เลยนะฮะ ถ้าหากว่าแกใส่ OPHTUS แกก็สามารถเอาชนะพวกมดทหารเหล่านี้ได้ แต่ว่าแกไม่ใส่แกก็เลยพ่ายแพ้ยังไงล่ะ จงตายซะ สงครามในรังก็ยังไม่จบนะ เราเจอแมงดินดำตัวเต็มวัยซะแล้ว มันคำรามพิษใส่เรา เราแตกเบย แต่เราจะสู้ นี่แหละ ชนะทางกามแต่แพ้ทางพิษว่ะ เฮ้ย แนวซ้ายเปิดป่ะเมื่อกี้นี้ ใช่ใช่ไหม ใช่ครับ แมงดินดำออกเพิ่มแล้ว ตัวเก่ายังไม่ตายเลยตัวใหม่มา อ่ะ ตัวเก่าตาย ไปตัวใหม่ต่อ สงครามนอกรังคือตั๊กแตน สงครามในรังคือแมงดินดำเหล่านี้ พิษร้ายแรงมากๆ แต่เราจะสู้ พิษของมันเนี่ยทำเราฉงนนะครับ ต้องถอยกลับไปแล้วมาสู้ใหม่ ว้าว เราชนะครับ แต่อย่าลืมกฎสำคัญในการดำรงอยู่ของชีวิตครับ ต้องสร้างมดงานมาคอยรับใช้ราชินีด้วย เอาที่สามารถสร้างได้ เท่านี้คงพอแล้ว เพราะว่ากดต่อไม่ติดฮะ อาหารหมด <laughs> เป้าหมายใหม่ปรากฏตัว3แมงทับก้นพิษเรียงรายเข้าหาราชินี แต่ทว่ากองทัพมดเราก็ออกไปรับมือแล้ว ไอ้พวกนี้ทั้งกัดเจ็บและพิษแรง เราก็จะประมาทไม่ได้ แต่เนื่องจากมีน้อยเราคงจะชนะได้ไม่ยากฮะ สู้มัน รู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยคือ มดเรากัดเบาไปนิดหนึ่งนะ ต้องหาทางอัปเกรดเพิ่มครับจะได้กัดแรงขึ้น ตรงนี้มี2โขงขนาดใหญ่ เรียกเป็นโขงแล้วกันนะ มันจะมีแมงสายลุง2ตัวแล้วก็แมงดำดินก้นขาวอีก6ตัวด้วยกันครับ เราก็ต้องสู้ มันชาร์จใส่เราแล้ว แต่ทว่า ด้วยจำนวนที่มีมากกว่าเราจึงไม่แพ้ เสียดายมากที่เรากินเนื้อไม่ได้ถ้ากินได้นี่ไอ้พวกนี้อาหารเลิศรสชั้นดีเลยแหละครับ ขณะเดียวกันฝั่งตะวันออกหน้าหลังก็มีการบุกของตั๊กแตนกันเพียบเลยครับเผลอไม่ได้คือเผลอปุ๊บมันจะกัดราชินีเกือบตาย แต่ดีนะเราตั้งสติและก็หันมาดูทันครับถ้าหันไม่ทันนี่ <laughs> เป็นเหยื่อของไอ้ตั๊กแตนชั่วเหล่านี้แน่นอน สภาพมันตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับพวกตั๊กแตนที่ตายแล้วนะครับ เสียงของ พวกมันหวีดร้องก่อนตายซะสยดสยองเลย ตาย และเนื่องจากติดพันสงครามยาวนานครับปัญหาที่ตามมาก็คือเสบียงอาหารที่กักตุนเอาไว้ล่อยหลอมากๆจำใจต้องยุติการต่อสู้และก็หันหน้ามาตัดใบไม้เพื่อหล่อเลี้ยงอาณาจักรต่อไปครับมันไม่มีทางเลือกจริงหากไร้ซึ่งใบไม้อาณาจักรก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ขออนุญาตตัดใบไม้ไปกินก่อนแป๊บหนึ่ง ได้ใบไม้ชุดนี้มาก็โอเคเราจะไปสร้างเป็นมดสายแท้ง อ้าวคุณผู้ชมครับ กดไม่ติด What เพราะอะไร เขาเหมือนไม่ให้สร้างอ๋อไอฟีเจอร์นี้ถูกล็อกไว้เพราะว่าเป็นตัว demo ไงมันสร้างได้แค่มดทหารอย่างเดียว โอ้ น่าเศร้า คือไอ้เจ้าตัวนี้มันแค่เป็นตัวสีแดงแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวสีส้มปกตินะครับเอาเป็นว่าสร้างแต่มดทหารก็แล้วกันนะ น่าเสียดาย สมรภูมิครั้งใหญ่ของมดตัดใบไม้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแมงก้นกระดกโตเต็มวัยครับ มันมาแล้วปาจันบาน สู้ศึก คือถ้าเราไม่สู้เนี่ยมันจะไปหาราชินี ไอ้ตัวนี้มันฉลาดมากมันพยายามจะอ้อมไปหาราชินีครับแต่ทว่าเราสกัดไว้ทันและมันตายตัวแรกเลยสมหน้า มันยังไม่จบเพียงแค่นี้แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่สะใจครับเราจะขุดโพรงต่อไปหาที่มันมีมากกว่านี้อีก คือถ้าจบตรงนี้เนี่ยคิดว่าก็น่าจะชนะเลยนะ มันไม่มีจุดอื่นให้สู้แล้วไงเป็นแค่โซนซ้ายโซนเดียว มาทหารมารวมพล ไอ้ด้านบนปล่อยมันไปเลยมันกลากเกิน อาหารแล้วมีสำรองพอที่จะเกิดใหม่ของกองทัพมดนะครับ มาแล้ว จัดกองทัพพร้อมสู้ศึก เต็มตัว มันออกมาจากช่องแคบเมื่อไหร่มาเสร็จเรา ประจันบาน อูรา มดทำสงครามแล้ว ภาวนาว่าจะให้ตั๊กแตนเนี่ยมันไปหลอยเรานะ ไม่สามารถสู้การหลอยได้ครับ รับศึกได้แค่ทางเดียว สงครามครั้งใหญ่ มารวมพลหน่อยสู้มัน ที่มดเราหันหลังหนีเพราะว่าโดนสารพิษครับมันก็เลยหนีแบบนี้คุณผู้ชม เราต้องทนให้ได้อะ ไหนขอเช็คด้านหน้าหน่อยซิว่ายังไงบ้างอาหารมี734และน่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องด้านนอกตั๊กแตนเริ่มเป็นป้วนแล้วนะครับ ข้างในเอาให้จบ และแล้วฮะ จุดจบของไอ้พวกแมงยักษ์เหล่านี้ก็มาถึงแต่ยังคุณผู้ชมมันยังไม่จบง่ายๆแค่นี้ยังเหลือกลุ่มสุดท้ายนี่เลย มีทั้งเวอร์ชั่นตัวเล็กตัวใหญ่เพียบเลยครับเราจะต้องล่อให้มันเนี่ยออกมาตรงพื้นที่เปิดโล่งแล้วก็ไปสู้ถ้าเราสู้คับแคบเนี่ยมันพ่นพิษมามันจะได้เปรียบไง เราก็ต้องหลบๆให้ดี กลุ่มนี้คงจะครบ66ตัวเลยแหละมาแล้ว ถวายดวงใจชินโซซาซาเกโย สำหรับไอแมง RGB เหล่านี้คาดว่าพวกมันเนี่ยคงสิ้นหวังเอามากๆถอยก็ไม่ได้ต้องสู้อย่างเดียว และแล้ว จุดจบของมันก็มาถึง เรียบร้อยครับเราสามารถเอาชนะแมง RGB ได้ รังเราปลอดภัยจากภัยคุกคามทั้งข้างในและข้างนอกนะฮะตั๊กแตนก็ไม่สามารถฆ่านางพญาได้โอ้เนี่ยมันเกือบโจมตีแล้วนี่หว่าดีนะเราชนะในรังก่อนมันเลยถอยหนีไปครับ และแล้วเขตผืนป่าแห่งนี้ก็ตกเป็นของเราโดยสมบูรณ์แบบ ยืนหนึ่งในห่วงโซ่อาหารโอ้โหคำนี้ได้ปะเนี่ย <laughs> เอาละครับ victory ในศึกนี้เรียบร้อย นานๆทีเล่นตัดใบไม้ก็รู้สึกสนุกดีนะโอเคก็ถ้าชอบในเกมนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดสงครามครั้งต่อไปเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราไปท้าทายใน free play กันบ้างดีกว่านะไปเอาชนะเงื่อนไขใหม่ๆของเกมนะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปนะครับผม